เจาะประเด็นข่าววันนี้ครับย้ำว่าภาครัฐมีความเป็นห่วงนะครับแรงงานไทยที่ทำงานอยู่ที่ประเทศอิสราเอลเป็นอย่างมากเพราะสถานการณ์มีแนวโน้มที่จะรุนแรงมากขึ้นและจะขยายวงกว้างมากขึ้นด้วยจนอาจจะส่งผลต่อความปลอดภัยในชีวิตของแรงงานไทยจนอาจจะทำให้แรงงานไทยนั้นบาดเจ็บและเสียชีวิตเพิ่มมากขึ้นที่สำคัญเวลาเหตุการณ์มารุนแรงครับก็จะส่งผลต่อการอพยพแรงงานไทยกลับประเทศเป็นไปอย่างยากลำบากเครื่องบินจะไปรับก็ไม่ได้เครื่องบินจะบินออกก็ไม่ได้เพราะฉะนั้น รีบกลับไทยนะครับ ส่วนท่านผู้ชมนะฮะที่มีญาติพี่น้องทำงานอยู่ที่ประเทศอิสราเอลก็ต้องรีบโทรศัพท์เลย นะครับบอกกลับไทยก่อนจะได้ไม่ต้องเป็นห่วงกลับมาก่อนครับเพื่อความปลอดภัย ส่วนแรงงานบางคนบอกยังกลับไม่ได้เดี๋ยวกลับประเทศไทยแล้วได้ค่าจ้างไม่ครบโอ้ ไม่ต้องห่วงครับเดี๋ยวกระทรวงแรงงานเขาประสานให้ได้ค่าจ้างครบแน่แต่กลับมาก่อนเพื่อความปลอดภัยครับที่สำคัญพอเหตุการณ์เขาสงบนะครับค่อยนั่งเครื่องบินเดินทางกลับไปทำงานใหม่ก็ได้ครับกลับมาก่อน พอกลับมาแล้วตอนนี้กระทรวงแรงงานก็มีมาตรการรองรับมีทั้งตำแหน่งงานว่างในประเทศกว่า หกหมื่น ตำแหน่งนะครับหรือจะประสานส่งต่อไปทำงานต่างประเทศไปทำงานในประเทศที่ปลอดสงครามก็ได้เพื่อความปลอดภัยครับ มาดูข้อมูลกันสักเล็กน้อยครับปัจจุบันเนี่ยมีแรงงานไทยที่ทำงานอยู่ที่ประเทศอิสราเอลกว่า สองหมื่นเก้าพัน คนในจำนวนนี้ครับมีการมาประสานเพื่อขอเดินทางกลับเนี่ยนะครับกว่า แปดพันสี่ร้อย คน และจากข้อมูลครับจนถึงวันที่ สามสิบ ตุลาคมมีแรงงานไทยเดินทางกลับประเทศแล้วกว่า หกพันเจ็ดร้อย คน แต่จะเห็นนะครับว่ายังมีแรงงานอีกหลายหมื่นคนที่ยังไม่ได้เดินทางกลับ จากข้อมูลล่าสุดครับท่านผู้ชมครับมีแรงงานไทยที่ถูกจับเป็นตัวประกันเนี่ยยี่สิบสอง คน เสียชีวิต สามสิบสอง รายและบาดเจ็บ สิบเก้า รายเห็นไหมครับตัวเลขไม่ใช่น้อยเลยเพราะฉะนั้นกลับมาก่อนเพื่อความปลอดภัย ต้องย้ำนะครับท่านผู้ชมครับว่าพี่น้องแรงงานไทยในอิสราเอลเนี่ยเวลาท่านเดินทางกลับมาแล้วเนี่ยท่านจะได้รับเงินจากกองทุนเพื่อช่วยเหลือแรงงานไทยที่หางานทำในต่างประเทศ กรณีเสียชีวิตนะครับญาติพี่น้องก็จะได้รับเงิน สี่หมื่น บาท นะครับกรณีบาดเจ็บนะฮะแรงงานก็จะได้เงิน สามหมื่น บาทและกรณีเนี่ยเดินทางกลับเพราะเกิดสงครามก็จะได้รับรายละ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท จนถึงปัจจุบันครับก็มีแรงงานไทยเนี่ยมายื่นขอรับเงินจากกองทุนนี้แล้วกว่า สองพันเจ็ดร้อย ราย ในจำนวนนี้ครับได้รับเงินไปแล้วกว่า แปดร้อย รายครับเป็นเงินกว่า สิบสาม ล้านบาท ไม่ใช่น้อยเลยนะฮะเพราะฉะนั้นรีบมายื่นขอรับเงินจากกองทุนได้เลย และแรงงานไทยที่กลับมาจากอิสราเอลถ้ามีข้อสงสัย นะครับไม่เข้าใจตรงนู้นจะไปยื่นคำร้องตรงนี้ยังไงนะครับโทรศัพท์ไปสอบถามได้เลยครับสายด่วน หนึ่ หนึ่งห้าศูนย์หก ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลย จะมีเจ้าหน้าที่คอยบอกคอยแนะนำครับท่านผู้ชมครับ เพราะฉะนั้นย้ำนะครับว่าแรงงานไทยที่ทำงานอยู่ที่ประเทศอิสราเอล กลับบ้านเราเถอะครับเพื่อความปลอดภัย ญาติพี่น้องที่นี่ก็จะได้ไม่ต้องเป็นห่วง กลับมาแล้วครับ กระทรวงแรงงานเขาก็มีมาตรการรองรับไว้ กลับมาก่อนครับเพื่อความปลอดภัย แล้วที่สำคัญนะครับ ถ้าเกิดตัดสินใจได้แล้ว ว่าจะเดินทางกลับ ก็ให้ประสานนะครับสถานทูตไทยในกรุงเทลอาวีฟได้เลย ย้ำครับ แรงงานไทยในอิสราเอล กลับไทยเถอะครับ เพื่อความปลอดภัยครับ